สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ What the Work รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักอาชีพต่างๆ วันนี้เราอยู่กับน้องฟิวนะคะเย้
สวัสดีครับ
ทำไมเก่งอ่ะ <laughs> ก็วันนี้มาในอาชีพ Visual Merchandiser
หรือว่า วีเอ็ม
วี ก็วันนี้จะมาถามคำถามแรกเลย คือจริงๆแล้วบอกก่อนว่าเราอยู่บริษัทเดียวกัน
ใช่
อืม
และตำแหน่งเดียวกัน
ใช่ แต่เขา
แต่ฉันเป็นรุ่นพี่เธอ หนึ่งอาทิตย์
แรกคำถามแรกอยากจะถามว่า อยากรู้ overall อาชีพของน้องฟิล Visual Merchandiser คืออะไรทำอะไรวัน
คืออ่ะตำแหน่งงานเนี่ยก็คือจะเหมือนดูแลภาพลักษณ์ของหน้าร้านร้านค้า
ๆเออใช่
ต่างๆให้สวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
อืมค่ะ ใช่ คือมันจะมีทั้งในสายงาน retail
ใช่
แล้วก็มีสาย
อย่าขำ
และในสายงานพวก beauty
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยหน้าที่ที่เราจะไปทำในแต่ละวันอ่ะก็ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ industry
ใช่ครับ
บางที่ทำไฟล์งาน
แล้วแต่แบรนด์ใช่
ใช่แล้วแต่แบรนด์ใช่
ต้องบอกก่อนว่าอ่ะบริษัทที่เราอยู่เนี่ยคือ
เออ
เราแยก วี เอ็ม ไปแต่ละแบรนด์
ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่แล้วแต่ละคนก็จะดูดูแลหนึ่งถึงสอง แบรนด์อืม
ใช่หนึ่งถึงสองแบรนด์ ถ้าสมมติว่าแบรนด์นั้นๆมีสาขาเยอะ
ใช่
คนคนนั้นก็อาจจะต้องดูแลแค่หนึ่งแบรนด์
ใช่
แต่ถ้าสาขามีอ่ะสองสาขาเนี่ยค่ะก็จะ
ก็จะอาจจะดูได้ดูแลแบรนด์อื่นเพิ่มใช่
สองแบรนด์ใช่ ใช่
อย่าง
ของเธอต้อง direct brand หรือ regional
Direct ฟิลมีทั้ง Direct Brand แล้วก็ Regional
โอเค
ใช่
อ่ะอ่ะงั้นงั้นเอางี้ daily เนื้องาน
อ่า
daily
อ่าเป็นบริษัทที่ฟิวทำอยู่ก็คือ เป็น weekly วี เอ็ม ทุกคนก็จะลงตารางงานของตัวเองฟิวก็จะจัดตารางตัวเอง
อืม
อ่าเข้าหน้าร้านเนี่ย ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี้ย อาจจะเข้าครบก็ได้หรืออาทิตย์นี้เข้าสองแบรนด์หรือเอาอีกแบรนด์หนึ่งไปเข้าที่หน้าก็ได้แล้วแต่
เรา
เรา priority ได้
อ่าอ่าใช่จัดสรร
ว่าอันไหนแบบว่ารีบรีบร้อนมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ยังไง
อืมอืมอืม มีหลายสาขา แยกล้องไม่ทัน
เออ
ใช่
อืม
ก็คือ mostly งานของเราสองคนอะจะต้องอยู่ที่หน้าร้านค้า
ใช่
แต่ไม่ซ้ำสาขา
ไม่ซ้ำสาขา
hop ไป hop มา เพราะว่าจะต้อง refresh หน้าร้านตลอดแต่ทีนี้พูดนิดนึงเกี่ยวกับสาย beauty เพราะว่า วี เอ็ม สาย beauty เนี่ย ไม่แทบไม่ได้ไปหน้าหน้าร้านเลย
ต้องบอกก่อนว่าอ่าที่สาเหตุที่ไม่ค่อยได้เข้าหน้าร้านเพราะว่าสินค้าที่วางขายอยู่ จะเป็นสินค้าที่มีอยู่ตลอด
ใช่
ส่วนใหญ่มีอยู่ตลอด
beauty ก็มี
แต่
guideline ใช่ beauty ก็มี guideline
ใช่เท่าที่เราทำมา ไม่ว่า beauty หรือแฟชั่นมี guideline หมดเลย
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าอ่าเป็นเป็น guideline แบบไหน
อืมอ่าโอเค ถ้าเป็น beauty <laughs> ก็จะเป็น guideline แบบดีไซน์ของ canopy
อืม
ดีไซน์ของเคาน์เตอร์สินค้าว่าต้อง
ใช่
display หรือต้องตกแต่งใช่
พาโนแกรม
planogram อย่างสินค้านั้นอะยังไง
ใช่
ล็อกบล็อกนี้บล็อกนั้นหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็จะทำงานในคอมค่ะ คืออืมสั่งซัพพลายเออร์ผลิต
อะไรสั่นละโอเค อะไรสั่นละ
Help me!
ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยทำ Luxury Beauty
อืมใช่ทำเป็น Luxury Beauty
อันนี้ทำ Mass Beauty
อืม
หกสิบสาขาทำอะไรไม่ทันเลย ห้ามด้วย ห้ามหน่อย
อ๋อ <laughs> ชอบดูชอบดู
คำถามถัดไปคือ แล้วกว่าจะมาเป็นวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง qualification ในการที่จะแบบ วี เอ็ม มือฉมัง รุ่นพี่ในสายงาน
มือฉมัง กล้ามากถ้านับฝึกงานก็
เป็นวันที่สี่
ห้า
ห้าเลยเหรอ
ห้า
ไม่เห็นรู้เลย
ฉันบอกเธอแล้วเธอไม่ใส่ใจฉันเลย
ไม่เห็นบอก ฉันใส่ใจเสมอ
คือตอนฝึกงานอะคือฝึกงานสองที่
เออ
ตอนตอนเรียนที่ห้ามพูด
ที่ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวตัดออกให้
<laughs> เป็นห้าบริษัท
อ่ะ บริษัทจริงๆเลยที่เป็น actual work job เนี่ยคือสามแล้วก็ฝึกงานได้เห็นข้างในนิดๆหน่อยๆรับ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 สองอ่ะโอเค
สาม ใช่ก็สอง ใช่
อ่ะก็จะมาเป็นวันนี้ เธอได้งานแรกได้ยังไง
งานแรกไม่ใช่ วี เอ็ม งานแรกงานแรกน้องไม่ใช่
เอ้า
วี เอ็ม
ไม่เห็นรู้เลย เธอไม่เห็นบอกเรื่องนี้กับฉันเลย
โอ้โหบอกโอ้โหบอก
โอเคบอกก็บอก
ไม่ใส่ใจ
พูดต่อ
หลังจากเรียนจบห้าเดือนก็คือได้งานแรกเป็นดีไซเนอร์
อุ้ยเก่ง
ใช
ฉัน่ไม่มีงานตอนนั้น จริงๆก็จบแฟชั่นมสว
อืม
คือจบยุคโควิด แต่ว่าทำ thesis อะก็ทำ thesis อยู่โควิด เสร็จแล้วก็จบมาก็ยังเป็นโควิดอยู่
อืม แทบก็แทบจะไม่มีโอกาสได้โชว์ผลงาน
ใช่
เป็นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆสำหรับยุคพวกเรา
thesis ใช่
ใช่
เพราะว่าแฟชั่นนะคะเวลาจบอะ thesis คือการเดินแบบ ของฉันเดินแบบออนไลน์
อืม
ไม่มีงาน แล้วก็ feel ยังดีที่แบบวิ่งเต้นหางานใช่ปะ
ใช่
นี่วิ่งร้องไห้ <laughs> เฮ้ยทำไมนี่ไม่มีงานอะไรอย่างนี้อ่ะก่อนจะมาเป็น วี เอ็ม เป็นดีไซเนอร์มาก่อน
เป็นดีไซเนอร์มาก่อนใช่
กี่สิบปี ตอบไปสิสองร้อยปี
สองเดือน ช็อกดิช็อกดิ ที่ออกเพราะว่าเนื้องานอ่ะไม่ค่อยตรงตาม condition เราไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายขนาดนั้น เราจะเสียดายมากกว่าถ้าเราทำต่อไปเป็นปี แล้วเราทนทำอยู่อย่างนั้น แล้วเราแบบไม่ปล่อยโอกาสให้ตัวเองไปเจอกับงานที่
อืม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  ที่ดีเออที่ใช่กับเรามากกว่า
ใช่ แล้วก็ที่ดีกว่านี้เข้าสู่งานที่สองก็คือแต่
สองอืม
gap ระหว่างงานแรกงานที่สองอ่ะ มันห่างกันเยอะพอสมควรห้าประมาณห้าเดือน
ไม่เยอะ นี่ไม่มีงานเป็นปี มันเป็นยุคโควิด
คือต้องบอกตามตรงว่า
ที่
ไม่มีตังค์
<laughs> ขออนุญาตแทรกเลยตอนจีนไม่มีงานทำ จีนร้องไห้ ร้องไห้เศร้าเศร้าเศร้าอยู่ครึ่งปีแม่บอกว่าร้องไห้ก็ใช้เงินแม่ ดีใจก็เลยมีความสุขก็ใช้เงินแม่
ก็ใช้เงิน มีความสุขก็ใช้เงินแม่
งั้นมีความสุขดีกว่า
เออ
เอาเลยเที่ยวอีกครึ่งปีใช้เงินแม่
ก็เลยคิดได้ ก็เลยคิดได้ ว่าคนมีความสุข
เพราะใช้เงินแม่อยู่ดี
เออ
แต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว
นะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้หาเลี้ยงได้ด้วยตัวเอง
แอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอ่ะ
แล้วได้งานที่สองเนี่ยเขาดูอะไรบ้าง qualification ในการมาเป็น วี เอ็ม ที่นี่
ก็คือเราเคยฝึกงานมาก่อนเป็น วี เอ็ม แล้วพองานที่สองเราก็เลยลอง กลับไปทำสายงานที่เคยฝึกงานมาดู
อืม
ใช่ก็เลยไปสมัครเป็นแบรนด์ fast fashion นะครับก็เป็น วี เอ็ม เหมือนกัน
แล้วเนื้องานอันเนี้ยเหมือนกับที่เราทำปัจจุบันไหมเข้าร้านจันทร์ถึงศุกร์
อืม เหมือนไหม
ทำไฟล์งานบ้าง
คล้ายแต่ไม่เหมือนเพราะว่าด้วยระบบบริษัท เรา ทำงานตั้งแต่หกโมง
อืม
จนถึงสี่โมง
อืม
สี่โมงนี้คือเลิกงานคือเลิกงานเลยไม่มีงานต้องมาตอบ หลังสี่โมง
จริงเหรอ
ไม่มี
ต้องทำไฟล์คอมก่อนที่จะมาจัดไหมหรือว่าต้องเห็นสินค้าแล้วคิดตรงนั้น
ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าสมมุติว่าเราเข้างานเจ็ดโมงใช่ไหมห้างเปิดสิบโมงทำทั้งหมดอะติดตั้งให้เสร็จ
เธอ
ก่อนสิบโมง
หมายความว่าทั้งร้านหรือ Windows
ทางร้าน
ทั้งร้าน
Windows ทำ ทางร้านอ่ะแสดงว่ามันจะมีเวลาสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ติดตั้ง Windows นี้หมายถึงพวก structure พวก รูปปั้นหรือแบบว่าอ่า Win Win Windows มันจะสมมติว่า
รูปปั้น
Windows มี collaboration กับ
อืม
ศิลปินต่างๆ เขาก็จะเอา art piece
อืม
เออหรือหรือแบบว่า structure อะ
อืม
เออบางอย่างมาตั้ง แล้วเราอะ วี เอ็ม เป็นคนติดตั้งไม่ใช่ supplier ทาสีโป๊สีเองหมดขันน็อต
ช็อกนี่ช็อก วี เอ็ม คนนี้ช็อกงั้นหมายความว่า
ใช่ ประกอบ
qualification ในการได้งาน วี เอ็ม ของเธออะมีประวัติฝึกงาน
ใช่
ถูกปะอืมมีอะไรอีกปะ
ใช่เราเราเราว่าเราได้ที่เนี่ยเพราะว่าเรามีประวัติฝึกงาน
อ่าพอเคยเป็นวีเอ็ม
แล้วเราดันฝึกงานในที่ที่อ่ามีชื่อเสียง
อืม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 เพราะว่าของจีนอ่ะ
อืม
คือฝึกงานเหมือนกัน
อืม
ได้งานเพราะฝึกฝึกงานเพราะว่าอ่าตอนเรียนอ่ะเราไปฝึกงานในบริษัทใหญ่
อืม
แต่เขาดังมากในหมู่ของ corporate
อืม
เราฝึกงานอยู่สามตำแหน่ง พี อาร์ วี เอ็ม Designer จริงๆอ่ะฝึก วี เอ็ม แค่สองวันเอง เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จักตำแหน่งนี้
นับ
<laughs> แล้ว
นับ
ใส่ในพอร์ตเลย
ขมวด
ฝึก วี เอ็ม ตอนนั้นนิดนึงเราชอบ
อืม
ไม่ต้องอยู่ในออฟฟิศ ชอบมากเราก็เลยอยากได้งานนี้ เรียนจบมายุคโควิด ไม่มีใครเขาอยากจะออกไปห้างห้างปิดกันหมดไม่มีงาน
จริงคือเงียบ
งานแรกที่จะได้เลยเป็น cosmetic
อ่า
เออเป็น beauty ฝั่ง beauty ก็เลยยอมก่อนเพราะว่าเราอยากเป็น วี เอ็ม
อืม
หมายความว่าจีนได้ qualification ในการเป็น วี เอ็ม อ่ะเหมือนกันคือฝึกงาน
อืม อืม
ทำให้เราได้ <laughs> ทีเนี้ยบริษัทแรกที่ได้เนี่ยเขาไม่ได้เป็น corporate ใหญ่มาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยรับเด็กจบใหม่ที่แบบมีประสบการณ์แค่ฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ต้องยอมเพราะว่าเราอยากเป็น
อืม
วี เอ็ม
อืม
ยอมทำทำทำ
ก็ยอมไปก่อน
ใช่ยอมไปก่อนเงินไม่ได้เยอะด้วยแต่ก็ไม่ได้แย่
อืม ทำให้ทำให้มีประสบการณ์ว่างั้นเถอะ
ใช่ทำอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ไปต่องานที่สอง
อืม อืม
บอบอที่สองเนี่ยถือว่าเลิศ
เลิศ
ชีเลิศ
เลิศเลย
ชีมีเครดิต ก็เก๋อยู่
เก๋
เก๋ปะ
เก๋ใครก็รู้จัก
เก๋อยู่ เออคือทำงานในบริษัทเนี้ยสนุกมากแต่ยังคงเป็นสาย
เออ
beauty สุดท้ายเราชอบ retail เราจบแฟชั่นเราอยากทำ retail เราก็เลยได้งานที่นี่ อืมแต่ว่าถามว่าชอบบริษัทที่สองไหมชอบมากชอบบริษัทที่สามไหมชอบมาก
ห้าปี
Happy Happy I love I love เป็นที่ที่สามเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกันอืมอืม
happy มากอ่ะทีนี้มาถึงเธอที่ที่สามทำไมเขาถึงรับเธอ
เพราะว่า
qualification
จะรู้ไหมอ่ะ ทำไมเขารับอ่ะ
<laughs> เรามีสอบด้วยค่ะ
ก็คือ เออเราเรามี test
ใช่
ก่อนที่จะ
โหดนะที่เนี่ย
อ่าสัมภาษณ์แล้วก็มี test ถูกไหมแต่ว่าจะเป็นสายงาน วี เอ็ม ก็คือมันจะต้องจัดร้าน
อืม
ใช่เขาก็จะดูว่าเราทำได้ไหมเหมาะกับแบรนด์อะไรจะมี
ใช่
shelf
อ่ะมี shelf
อ่ะถ้าภาษาถ้าภาษาคนปกติก็คือเป็น shelf
อารมณ์เนี้ย
อารมณ์แบบนี้
อ่ะเนี้ยเออ
การจัดพวกเนี้ยคือถือว่าเป็น วี เอ็ม ทั้งหมด
ก็คือได้เจอพี่ senior แล้วก็เขาจะรื้อ wall เลยรื้อทุกอย่างเอาไว้กองไว้อีกด้านหนึ่งแล้วให้เราเริ่มจัดใหม่
ใช่
ฉันช็อกมากกว่านั้นอะ เธอช็อกปะ
ฉันไม่ชอบเพราะว่าฉันฉันไม่คือพูดตามตรงว่าฉันฉันไม่ชอบเพราะว่าฉันรู้
เออ เขาบอกฉันเหมือนกันแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นวอลโล่งเนอะ
เออ อ๋อ
<laughs> มาถึงอุ้ยร้านเปล่าเลยโซนหนึ่งเปล่าให้เลยเริ่ม
เออโอเค
ทีนี้เธอกับฉันก็ได้งานน่าจะเพราะว่าเหตุผลเดียวกันคือเพราะเพราะ test
ใช่เพราะว่า taste ตรงกับแบรนด์ที่เลือก
ใช่
คิดว่าคิดว่านะคิดว่าอย่างนั้นพวกเราเป็นพวกเราเป็นเป็นสองคนที่ได้รับเลือก
สอง ใช่จาก
พวกเราเป็น
จากสองคน
จาก
สักเยอะอยู่มั้ง
ไม่มากกว่านั้นเออ
แล้วเราเลือกไม่ชนกันด้วย
ใช่แล้วเราเลือกไม่ชนกันด้วยเพราะว่าสไตล์ค่อนข้างชัดอย่างเราก็แบบ street street ไปเลยอย่างอีกคนก็แบบสายแบบ
อืม
clean
หรอ
clean ปะ สายแบบว่ามินิมอล
หรอ
<laughs>
คำถามถัดไปแล้วอยากรู้ว่าจุดต่อยอดในสายงานจนถึงจุดสูงสุดที่เรารู้ที่เราเคยเห็นเลยก็ได้
อืมอืม
มันไปได้ถึงตรงไหนบ้าง
ตรงไหนอ่ะจุดไหนอ่ะอ่ะตามความคิดเรา
อืม
หรือตามที่เราเคยเห็นคืออาจจะเป็น อ่า วี เอ็ม Manager จาก วีเอ็มมาเป็นวี
อืมอืมอืม
เอ็ม
อ่า
Manager
แล้วก็ที่ฉันเห็นนะที่เป็นไปได้ด้วยแต่อาจจะต้องไปเรียนเพิ่ม
อ่ะก่อน อืม
คือเป็น regional หรือไปเป็น
อ่า
เอช คิว
อ่าอ่าอ่าอันนี้ก็เป็นไปได้
อืม ถ้าแตกสายงานก็อาจจะเป็นสไตลิสต์ได้อะไรเงี้ยเป็นค่อนข้างที่จะชัด
ใช่เป็นสไตลิสต์ได้เป็นสไตล์สามารถเป็นสไตลิสต์ได้เลยเท่าที่คิดนะคิดว่าเป็นครีเอทีฟได้
มากๆออ director ใช่ปะเกี่ยว
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องมีการอ่ะอย่างแบรนด์เสื้อผ้ามันก็ต้องมีการอ่า matching
ใช่
หรืออ่ะไม่ต้องเป็นแบรนด์เสื้อผ้าก็ได้ใช้เป็นกระเป๋าหรือแบบอ่าเป็น
matching ทุกวัน
แบรนด์ accessory ก็ต้องมีการ
ใช่
matching การวางว่าเหมาะสมไหม
ใช่ อืม
อ่าเข้ากันหรือเปล่า story ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เพราะมันไม่ใช่แค่สีมันคือ occasion ของเสื้อของกางเกงของรอง่เท้าที่เอามาใส่เข้าด้วยกันมันเข้ากันด้วย
ใช ด้วย story หรือด้วยโอกาสหรือด้วย
ใช่แบบ ถ้าเสื้อไปทะเลกางเกงคงไม่ไปหน้าหนาวอะไรเงี้ยเอ่อ
ใช มัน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 ค่อนข้างสอดคล้อง
มันเยอะใช่ใช่
และสมเหตุสมผลกัน
ดังนั้นก็จะสามารถแตกลายไปทางอื่นได้เหมือนกันประมาณนั้นทีนี้ถัดมาเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้
ใช่
รายได้
ทุกคน
ฉัน <laughs> รายได้
อืม
ที่ไม่ใช่ของเราก็ได้แต่เป็น
อ่ะ
entry level
อืม
ไปจนถึงสูงสุดที่เคยเห็นเลย
อืม
อันเนี้ยไม่รู้ว่าเรา เห็นมาเหมือนกันไหมก็จะได้เอามาแชร์กันเลย
อ่ะ อ่ะโอเคเท่าที่เห็นมานะ
อืม
สตาร์ทอะไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
อืมใช่ใช่นี่ก็สตาร์ทแบบ
ต้องพูดตามตรง สตาร์ท ต้องบอกว่า วี เอ็ม อ่ะ
สองหมื่นบวก
อ่าถ้าถามคนอื่นหรือแบบคนที่รู้จักตำแหน่ง วี เอ็ม อ่ะเขาก็จะบอกว่าเอ้ย วี เอ็ม ทำไปเถอะได้เงินเยอะ
อยู่ช่วงนึง
เออ
แล้วมันก็จะมีเพดาน ฉันเคย search Chat จี พี ที ถ้าไม่ใช่ลักชูอ่ะคิดว่านะไปได้ถึงเจ็ดถึงแปดหมื่น
อืม อืม
อืมจากสองสตาร์ทสองขึ้นเป็นเจ็ดแปด
คือไม่ได้แยกแบบว่าเป็น manager หรือว่าเป็น
เออไม่แยกไม่แยกอันนี้อันนี้รวมรวมมิตรเลยซุ่มเตะเลย
ปกติเออเอออันนี้คือรวมเลนรวม อ่าอืมเท่าที่เห็นอะก็ประมาณ ถึงแสน
ถึงแสนเนาะอุ้ยจริงปะ
ใช่ เคยเห็นถึงแสน
นี่ไม่เคยเห็น
Luxury Brand
I see
Luxury ที่เป็น Luxury จริงๆอ่ะเออ
อ่าอ่าใช่เป็น trendsetter ปะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
เงินเยอะ
งานหนัก
โอกาสในการใช้ชีวิตก็น้อยลงไปด้วย
อุ้ย
เออเขาถึงให้เงินเยอะ
เออคำถามสุดท้ายแล้ว
เย
เย้ <laughs> อยากก้ลับบ้านเหรอ อยากกลับบ้านเหรอ ก็คือมีอะไรอยากโปรโมทปะ
อันนี้คือคำถามสุดท้ายเหรอ
ใช่นี่คือคำถามสุดท้ายมีอะไรอยากโปรโมท
ก็โปรโมท เอ เค เอ ตัวเอง ก็อ่าโอเค เรามี plan ที่จะทำโปรเจกต์เป็น art หรือในฐานะดีไซเนอร์ก็ฝากติดตามด้วยซูลาดิสตัวเอง
อืมโสดไหมคะ
โสดตอนนี้โสดแล้วครับ
อย่าให้
ข้าวหมาปะกินข้าวหมาปะเออก็แล้วก็ฝากติดตามผมในฐานะ วี เอ็ม คนหนึ่งแล้วก็แล้วก็อ่าถ้ามี
เอ อ คือหางานเหรอ
ถ้า เป็น Z O O D S S เพิ่ม S ไปอีกตัวหนึ่งจากชื่อ ไอ จีปกติ
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวขึ้นนี่เลยติ้ง
ใช่อันนั้นคือไอจีงาน จริงจริง
ขอบคุณมากนะคะน้องฟิวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะ
ต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องก็ได้อะขยับไปตัดยากแน่เลย
<laughs> พูดซ้ำไปซ้ำว่า โอ ซี ดี ป่ะ
แกค่ะ
แค่ไหน
คือเขาอยากได้ตัวเธอมาก
เขาขาดคน
คือเอาใหม่เขาอยากได้ตัวเธอมาก
ใช่
เอ้ยคืองี้ช่วงแรกๆหน้าแข็งมาก